สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยกันนะครับต้อนรับกันเข้าสู่ช่องของนะครับเอประจักษ์ชัยนะครับ วันนี้ครับ จะพานะครับทุกท่านครับมา รู้จักกับตระกูลคล้านะครับ นี่นะครับเขาเรียกว่า คล้าพลอยไพลินนะครับใบเขาจะคล้ายๆกันกับคล้าราชภัฏด่างนะครับคุณผู้ชมนะครับซึ่งเป็นคล้าที่ นะครับหายากแล้วก็ มาแรงด้วยนะครับตอนนี้ไม้ด่างนะครับกำลังเป็นกระแสนะครับ ตระกูลคล้านี่ก็ คล้ายๆว่าเป็นคุ้มนะครับคุ้มภัยคุ้มพยันอันตรายทุกๆอย่างนะครับเพิ่งเอาออกจากกระถางนะครับคุณผู้ชม อันนี้ กระถางเขาแน่นแล้วนะครับแน่นไปด้วยรากนะครับเราก็ เอาสูตรดินใบก้ามปูนะครับพร้อมกับมูลสัตว์ นะครับ ได้เตรียมไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็ห้ากับกระถางเดิมนะครับ เราจะแยกเขาออกนะครับคุณผู้ชมนะครับมาดูรากครับ รากเยอะมากนะครับ นี่นะครับ เราจะทำการแยกนะครับดูพุ่มกอของเขาครับ ก็ทำรายได้นะครับทำรายได้ เราซื้อมานะครับกระถางนี้ก็ในราคา สามร้อยห้าสิบบาทนะครับคุณผู้ชม ก็ซื้อตามบ้านนะครับถ้าเป็นที่อื่นก็คงเป็น สี่ร้อย ห้าร้อย นะครับ ดูดิ พุ่มกอใหญ่นะครับใหญ่แล้วก็สวยงามมากนะครับ วันนี้นะครับก็เช่นเคยนะครับไม่มีใครจับ กล้องโทรศัพท์ให้นะครับผมก็ จะนะครับ ขออนุญาตนะครับแยกก่อนแล้วกันนะครับ พอดี ทำคนเดียว ไม่มีผู้ช่วยนะครับ อย่าว่ากันเด้อนะครับเดี๋ยวกลัวรากของเขาจะเสียหายนะครับ เดี๋ยวขอแยกราก นะครับแยกหน่อเขาก่อนแล้วกันนะครับ นี่นะครับเนื่องจากว่าดินที่เขาใส่มาให้เรานะครับส่วนมากก็ จะเป็นพัสดุโป่งนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับก็เป็นแค่แกบธรรมดา เนี่ยคุณผู้ชมนะครับ มันไม่มีอาหารนะครับถ้าเขามีอาหารนะครับใบเขาคงจะสวยแล้วก็ด่างแล้วก็สมบูรณ์กว่านี้นะครับเราก็เอาแกบตัวเดิมเนี่ยมาผสมนะครับคลุกเคล้ากับ ใบขี้เหล็กใบก้ามปูนะครับใบขี้เหล็กเนี่ยมันก็สามารถนะครับป้องกันปลวก หนอนแมลงได้นะครับ เห็นไหมครับ ดูรากของเขานะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแยกหน่อก่อนแล้วกันนะครับคุณผู้ชมนะครับอันนี้ให้ดูว่านะครับ ส่วนผสมนะครับที่ เขาผสมมานะครับเหมือน ไม่มีอะไรที่จะนะครับบำรุงต้นเขาได้เลยนะครับ มามาเปลี่ยนกระถางกันนะครับ นี่นะครับเราก็ทำการแยกหน่อนะครับได้มาประมาณ นะครับเกือบจะยี่สิบหน่อครับคุณผู้ชมนะครับเราก็ เอาแช่นะครับเครื่องดื่มชูกำลังนะครับพร้อมกับ ผสมผงชูรสนะครับไข่ไก่ นะครับแช่ไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ ต่อไปเราก็เตรียมกระถางปลูกนะครับพร้อมที่จะ เอาเขาลงดินนะครับ สวยงามนะครับแยกออกมาก็ รากของเขานะครับสมบูรณ์มากเลยครับคุณผู้ชมนะครับ นี่นะครับ รากแล้วก็ใบสวยงามครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับ ในช่องของเอประจักษ์ชัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับ อย่าฝ่าเบื่อกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เดี๋ยวก็นะครับเรามา ทำการปลูกกันเลยครับ เอาแบบเรียบง่ายนะครับดินที่เราผสมไว้ก็ นี่แหละ เอาแบบบ้านๆนะครับดินใบก้ามปูครับใบขี้เหล็กนะครับเป็นใบไม้ที่ หมักแล้ว นี่ครับพัสดุปลูกก็เตรียมไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ มา ปลูกกันเลยครับ นะครับผมตกแต่งกิ่งก้านนะครับใบของเขานะครับใบไหนที่เก่าแล้วเสียแล้วเราก็ตัดออกนะครับคุณผู้ชม นี่นะครับใบค่อนข้างที่จะไม่สวยนะครับ แล้วก็ ตัดทิ้งไปเลยนะครับไม่ต้องเสียดาย รอให้เป็นใบใหม่ของเขาขึ้นมานะครับ เขาก็จะได้ฟอร์มกอที่สวยงามครับคุณผู้ชมนะครับ อันนี้ก็มีคนจองแล้วนะครับกระถางนี้เรา ขายนะครับในราคา เจ็ดสิบแปดสิบ บาทนะครับ แยกออกมาแล้วนะครับใครสนใจก็ ติดต่อนะครับคอมเมนต์มาใต้คลิปได้แล้วกันนะครับคุณผู้ชมนะครับ ครับตัวนี้ก็นะครับถือว่าเป็น อีกชนิดหนึ่งนะครับที่สวยงามนะครับ ลวดลายของเขานะครับ ลวดลายความด่างนะครับก็จะประมาณนี้ครับ แบ่งออกมาได้สิบสองกระถางนะครับคุณผู้ชมนะครับ ใครที่สนใจก็รอให้นะครับเขาติดนะครับถือว่าเอาไปนะครับเลี้ยงหรือว่าขยายพันธุ์แล้ว เขารอดนะครับ เราถึงจะ ส่งให้กับลูกค้านะครับที่ อยากจะได้นะครับ สถานที่ก็เหมือนเดิมนะครับที่บ้านเดื่อตำบลบ้านเดื่ออำเภอเมืองจังหวัดหนองคายนะครับ ไม้มงคลเยอะแยะครับอันนี้ก็กำลังที่จะทำชั้นวางนะครับ ชั้นวางไม้มงคลต่างๆนะครับคุณผู้ชมครับ นี่แหละนะครับเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับค้าพลอยไพลินนะครับ หรือว่านะครับ ค้าก็แปลว่าคุ้มนั่นเองนะครับคุ้มภัยคุ้มพยันอันตรายนะครับถือว่าเป็นไม้มงคล อีกชนิดหนึ่งนะครับที่เราต้องสะสมนะครับคุณผู้ชมนะครับ ผมก็ได้นำมาแยกนะครับแยกออกมานะครับก็ถือว่าได้ประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง กระถางอยู่นะครับ เห็นไหมครับ ฟอร์มกอใหญ่เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมนะครับและก็นะครับ กระถางหนึ่งผมจะนะครับ เนี่ยอย่างกระถางใหญ่ๆอย่างเงี้ยก็สองหน่อสามหน่อนะครับ สองหน่อสามหน่อดูความสวยงามของเขานะครับหลังใบ หลังใบก็จะเป็นประมาณนี้นะครับหลังใบออกสีม่วงๆนะครับคุณผู้ชมนะครับ เก็บสะสมไว้นะครับสำหรับตระกูลค้านะครับเราก็มีแบ่งกันในราคาถูกๆครับคุณผู้ชมนะครับ อย่าง กระถางเล็กๆแบบนี้นะครับเราก็ขายกันแค่แปดสิบบาทนะครับสองกระถางหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ อย่างไซส์ใหญ่ๆขึ้นมานะครับเราก็เนี่ยอย่างครับ แบบฟอร์มกอใหญ่ๆแล้วก็ขายในราคาหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับดูใบของเขาครับ อันนี้นะครับก็เป็นค้าราชภัฏนะครับจะเป็นสีด่างขาวครับคุณผู้ชมนะครับค้าราชภัฏ อันนี้ฟอร์มกอใหญ่นะครับผมยังไม่ได้แบ่งเลยนะครับก็ถ้าแบ่งแล้วนะครับประมาณ หกเจ็ด กอได้นะครับใบของเขาครับด่างขาวแบบสวยเลยนะครับตัวนี้เลี้ยงง่ายครับ ถามว่าเลี้ยงง่ายก็ไม่เชิงนะครับสำหรับคนที่เอาใจใส่ก็ถือว่าจะเลี้ยงง่ายอยู่นะครับแต่นะครับคล้าตัวนี้นะครับ จะอยู่แบบแสงแดดที่ลำไรนะครับแล้วก็เป็นพัสดุที่โปร่งนะครับ รดน้ำก็ วันละครั้งนะครับ ถ้าไม่ให้เขาโดนแดดนะครับเขาก็จะกลับขึ้นมาเป็นสีเขียวคล้ายๆแบบนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับ แต่ถ้าเขาโดนแดดเขาก็จะมีลักษณะนะครับความด่างออกมาแบบนี้ครับบางใบก็เป็นด่างฮาร์ปอย่างนี้สวยงามนะครับ นี่ก็เป็นค้าทองนะครับ ค้าทองตัวนี้กระถางรู้สึกว่าจะแน่นแล้วนะครับเราจะนำมาแยกออกก่อนนะครับนี่หนักแล้วนะครับ ตัวนี้ค้าทองครับสวยเหมือนกันนะครับออกสีชมพูหลังใบก็สีชมพูเหมือนกันครับคุณผู้ชมนะครับ ตระกูลค้าของเรานะครับก็มีเยอะอยู่นะครับ ส่วนกระถางหนึ่งนะครับก็มีนะครับเจ้าของเขาขายมานะครับในราคาสามร้อยห้าสิบบาทนะครับเขาบอกว่า ขอเก็บไว้นะครับก็เลยแบ่งเขาไปหนึ่งกระถาง โอเคครับใครที่สนใจนะครับก็นะครับ ติดต่อได้นะครับ หรือว่าคอมเมนต์นะครับใต้คลิปได้นะครับแล้วก็มีบริการจัดส่งออนไลน์นะครับให้กับ คุณผู้ชมด้วยนะครับสำหรับตระกูลค้าของเรานะครับ ไม่ว่านะครับจะเป็นค้า เงินนะครับนี่ค้าถุงเงินครับ สวยๆนะครับ ด้านในครับค้านกยุงแดงนะครับ นี่ครับขานกยุงแดงนะครับอันนี้ก็กระถางละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับเป็นฟอร์มกอตั้งแม่ครับแยกได้แล้วนะครับ เยอะเลยนะครับอย่างอย่างนี้นะครับก็ขายในราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับคุณผู้ชมนะครับ นี่นะครับ โอ้โหกระถางสวยๆใหญ่ๆเลยนะครับ กระถางไซส์สิบแปดนิ้วเลยนะครับ มีเยอะนะครับสำหรับตระกูลค้านะครับไม่ว่าจะเป็นค้าขุนแผนนะครับด้านใน เดี๋ยวให้ มาชมนะครับ รวมไปถึงว่านเสน่ห์จันทร์ครับนี่ก็เพิ่งปลูกเมื่อวานนะครับกับคลิปของเรานะครับ นี่ครับ ไม้มงคลครับอันนี้ก็ฟิโลเบอร์กินนะครับฟิโลเบอร์กินด่างนะครับใบนี้ด่างฮาร์ปสวยเลยนะครับผม ไล่ใบเขียวนะครับเพื่อที่จะให้ยอดของเขาออกมาด่างสวยงามนะครับ มาดูตระกูลค้าของเราต่อนะครับคุณผู้ชมนะครับ อันนี้น่าจะเป็นค้าม้าลายนะครับตัวนี้เลี้ยงมานานแล้วนะครับ เลี้ยงมานานเหมือนกันนะครับ ดูครับนี่ก็ค้าขุนแผน นี่ก็ค้าขุนแผนนะครับ ค้าขุนแผนมีอยู่สามกระถางนะครับในราคาหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบบาทสองร้อยนะครับ ค้าถุงเงินก็จะอยู่ประมาณนั้นนะครับส่วนเทพนิมิตตัวนี้มีคนหาเยอะนะครับ ดูใบด่างของเขานะครับความด่าง ด่างสวยงามเลยนะครับคุณผู้ชมนะครับอันนี้ขอเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ไม้มงคลนะครับมีเยอะนะครับฝั่งโน้นก็โชคเก้าชั้นดำนะครับ ภาพอาจจะมืดนะครับผ้าสแลมของเราก็ ปิดบังนะครับ ความชัดนะครับ ไม่ว่ากันนะครับคุณผู้ชมครับ อ่ะคลิปนี้ลากันไปด้วยนะครับ ตระกูลค้าต่างๆแล้วกันนะครับขอทุกคนโชคดีนะครับสนใจก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับอยากจะได้ค้าตระกูลไหน นะครับเรามีบริการจัดส่งให้ถึงที่เลยทีเดียวนะครับคลิปนี้ลากันไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ